คือตอนเนี้ยค่ะคุณผู้ชมพวกเรากำลังมีโปรเจกต์กำลังแบบตามหาบาร์ลับๆ เป็นบาร์ที่แบบพวกเราไปแล้ว safe zone
เป็นบาร์ที่ไปแล้วไม่มีใครรู้จัก เป็นบาร์ที่มาแล้วได้นั่งได้กินจริงๆแบบ ไม่ต้องสนใจใคร
ตอนนี้เราได้หนึ่งที่แล้วค่ะ ชื่อว่า นะคะซึ่งอยู่ตรงแบบลาดพร้าวซอย
เราจะบอกพิกัดด้วยเหรอ
1
ถ้าเราบอกพิกัดปุ๊บมันก็จะไม่เป็นบาร์ลับๆแล้วสิ
อ้าวเหรอ ตัดออกตืด
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
They just wanna take my body. I just
สิ่งที่หล่อนชอบไปแบบบาร์ไปกินค็อกเทลหล่อนชอบกินอะไร
เวลาไปบาร์จะชอบสั่ง Long Island เป็นเหล้าแล้วก็จะมีโค้กมีมะนาว เป็นแบบเมนูง่ายๆ แต่ว่าคือบางร้านอ่ะก็ทำอร่อยบางร้านก็ทำไม่อร่อยเลยเพราะ
ทุกที่เลยเหรอ
บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มี
เหมือนที่หล่อนไปแบบร้านอาหารแล้วหล่อนสั่งปีกไก่ทอดทุกร้าน
อะไรแบบนั้นจะได้รู้ว่าแบบเออร้านนี้เขาทำปีกไก่เค็มไหม
อ๋อ
ใช่
You like it when I get.
มาแล้ววันนี้
ต้องควรให้เข้ากันเหรอ
ใช่มันจะต้องแบบว่าคนคนให้เข้ากันปลุกเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันจะคือเหล้าห้าอย่าง แล้วมันจะตามด้วยน้ำมะนาวแล้วก็เป็นโซดาข้างบนแต่บางร้านอ่ะข้างบนเนี่ยจะ top ด้วยโค้กอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องคนให้แบบ เข้ากันปุ๊กปุ๊ก
เออ
อร่อยนะ รสชาติดีรสชาติดี
ลองชิม ไม่ taste อยู่แล้วเพราะเป็นคนชอบกินเหล้าหวานอันนี้แอบติดขมอยู่
จริงเหรอ เออฉันชอบรสประมาณนี้
เออ เออเออเออ ของเอแคร์เป็นสาเก
แต่แค่เจลลี่
เจลลี่
เอาเหรอ
มันโดนล่ากออกมาเลยอ่ะ ลองชิม ชิมแกล้ง
สุราเมรยาอ่ะ
อ่า
มัน feel บาปอ่ะ ไม่โอเคอ่ะ
แต่จะพูดถึงนะหล่อนเป็นคนเก่งเวลาที่แบบหล่อนไปกินเหล้าอ่ะหล่อนแอบเมาเก่ง
เออ มันไม่เป็นแอปเปา
หล่อนมี trick แม่สอนหน่อย
ก็คือว่า ให้พูดลิ้นแข็งๆแล้วก็ลากเสียงให้มันดูยาวกว่าเดิม
เช่น
เช่นบอกว่า
หน้ายังไงหน้าต้องยังไง
หน้านี่เราต้องปล่อยเลย
อ่
เออ
เราต้องปล่อย
า
feel
เออ
สายตาเราห้ามโฟกัสใครทั้งสิ้นอย่างเช่นพูดกับหล่อน
เออ
ตาจะไม่มองอย่างอื่น ไปเข้าห้องน้ำก่อนมันจะมีการลากเสียงที่มันยาวกว่าปกติ
เออ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนมันจบภายใน2 วิ
เออ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเนี่ยมันจะยาวมาก ไอ้เก้าลอง
อ่ะต้องห้ามโฟกัสอ่ะเดี๋ยวคุยกับคนนี้ห้ามโฟกัส
ไอ้เช่น บอกว่าสมมติเราจะพูดว่าหิวหิวว่าไปกินอะไรกันดีอะไรอย่างงี้
หิวว่าไปกินอะไรกันดี
<laughs> เกือบดีนะแต่เราต้องมีการ stress คำการเว้นวรรคของประโยคที่ดีกว่านี้เพราะว่า
อ่า
หิวอ่ะ เจอกันดีมันต้องมี
เหมือนในโฆษณาเลยอ่ะเหมือนในโฆษณา
มันต้องมีอ่ะลองใหม่
หิวว่ะ ไปกินอะไรกันดี
อ่าไหนเอลี่ลอง
อ่ะ หิวอ่ะ ไปกินอะไรกันดี
อันนั้นทำได้นี่
อันนี้เหมือน
ว่าน้องปลายอ่ะ
อันนี้เหมือนเมายา
อะไรร่อนสิ
ฉันเวลาฉันเมาฉันรู้ฉันชอบทิ้งหน้า
หนักหนักเปรี้ยวหนัก
เฮ้ย มึงคนนั้นหล่อว่ะ
เหมือนกบ
อ้วกไปก่อน
แต่ว่าฉะนั้นเวลาเรามาบาร์ลับๆอ่ะแก้วสองแก้วเท่านั้นพอเป็นเน้นพูดคุย
อ๋อ เน้นพูดคุยเน้นฟังเพลง
เดี๋ยวบาร์ลับๆรอบหน้าเดี๋ยวตู่จะพาวีไปอีกนะคะ เช่นแบบบาร์ลับที่เชียงใหม่
ไป
บาร์ลับที่ขอนแก่น
ไป
ไป บาร์ลับที่ภูเก็ต
ไป
When I get aggressive, tell you go slow, go fast.
และนี่คือ
ว่า
Poison Ivy นะคะของน้องก้าวแต่ว่าดูเป็นเครื่องดื่มของชะนีนะ
เออเป็น feel แบ๊วๆถ่ายรูปได้ถ่ายรูป
จริง
ใช่ใช่แล้วคือตรงขอบเนี่ยมีความโรยน้ำตาล
สวย แต่จะบอกว่าไอเมนูพวกนี้ที่แบบเมนูเป็นแบบเมนูสีสันสวยงามอะไรแบบเนี้ยตายเร็ว
อ่ะเพราะฉะนั้นให้น้องก้าวชิมดีกว่า
กลิ่นดีมากหอมหอม ขมขมนิดนึงแต่พอกินไปเรื่อยเปรี้ยวๆเหมือนข้างล่างเป็นน้ำมะนาวแต่อีขอบเนี้ยหวานมากเป็นน้ำตาล
เหมาะสำหรับผู้หญิง
อร่อย เออแต่อันเนี้ยเป็นผู้หญิงไม่เหมาะกับแบบอย่างเรา
มึงเป็นอะไรคะ
เป็นแดรก
<laughs> ความฝันน้องวีคืออะไร
คือการได้มานั่งบาร์ลับๆกับเพื่อน
<laughs> จริงๆอะความฝันตูนอะตอนเนี้ยนะคะ goals ของตูนตอนเนี้ยคืออยากมีบาร์มากเป็นของตัวเองแล้วแบบนำเสนอสไตล์ในสิ่งที่เราชอบอย่างบาร์ที่เนี่ยนะคะเขานำเสนอในสไตล์ของความเป็นจีน
แต่จริงๆร้านเขาว่าตกแต่งชัดมากนะแต่ว่า เมนูกับชื่อร้านยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยจริงๆที่นี่เขามีเหล้าแบบเหล้าชาผสมเกาลัดด้วยนะแต่ว่ารู้สึกวันนี้จะหมดเราก็เลยไม่ได้สั่งมาดื่มนะฮะ
Go slow, go fast, like control, control.
ของฉันมีชื่อว่า In the Mood for Love เพราะว่าอะไรรู้ปะมันแปลว่าแบบจูดตกในช่วงขณะของความรัก
มันคือ ทำไมของเรามันเวอร์มันมีสองอันสองแก้วสามแก้วอ่ะ
ไม่คือมันนี้เทลงไปค่ะคุณผู้ชม อ๋อลองเย็นดีกว่า
มันต้องเข้มแน่เลยอ่ะ
เค็มไม่เท่าไหร่ กลิ่นเสาวรสใช่ไหม
ใช่
ใช่มี passion fruit
หล่อนไม่อ่านเหรอ
แล้วกูไม่แล้วฉันไม่กินเสาวรส
อ้าว
ค็อกเทลเป็นอะไรที่ยากสำหรับตูนอย่างหนึ่งเพราะว่าส่วนมากจะใช้ผลไม
จะผสมผลไม้เออผลไม้
้ แล้ว
ไม่มี
อันไหนที่แบบกินผลไม้แรงๆอ่ะตูนจะไม่ชอบเลย
ขอกินหน่อย
คิดเองค่ะไม่มีสับปะรด
ไม่มีหรออะไรวะมึงทายดิ
ถ้าเป็นเด็กฟูซ่าเนี่ยฉันบอกเอง
เออหล่อนพูดมันเหรอ
ฉันรู้ละมันสลับกัน
มันคือกลิ่นสับปะรด
อันเนี้ยคือของรอน อันเนี้ยคือ In the Mood of Love
อ้าว
อันเนี้ยคือของฉัน Poison Ivy
โอเคตอนนี้สลับกันค่ะทุกคน
เออ ฉันก็ว่าเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเหล้ามิ้นท์
มีเหล้ามิ้นท์
และอีเก้าอ่ะกินของคุณจะหมดแล้ว
พูดใหม่ว่าสรุปอันนี้คือ
อันนี้คือ In the Mood for Love
ก็จะเป็นแบบเบาๆสำหรับน้องปีที่เพิ่งทานเหล้า
อีดอกกูเข้าใจละ
อันนี้ก็คือแบบ Poison Ivy
เบอร์สองเราผู้ชายเพิ่งทานเหล้า
เบอร์สอง สำหรับชะนีเริ่มลั่น
อันนี้ชั้น2หรอ9
ใช่ชั้นสองเขาก็มีแบบโต๊ะพูลมีโซน outdoor ใดๆ
ฉันว่ามันไม่ใช่บาร์ลับแล้วมันเป็นบาร์ใหญ่
ใช่มันบาร์ใหญ่นะเนี่ย
ตอนแรกนึกว่ารับมันมีอีกชั้นหนึ่งนะ
มีอีกชั้นหนึ่งข้างบนด้วยนะ
ใช่เป็นดาดฟ้าเหรอ
เออแต่มันเกินไปอ่ะ
นะ โอ้ แล้วสองแก้วก็เมาเนาะ
เขาเรียกว่าเมินเมินกบกรุบไม่ถึงกับแบบโวยวาย
ตอนนี้นะคะทางร้านก็เริ่มเปิดเป็นเพลงจีน
ใช่เริ่มเข้า feel แล้ว
ให้เราอินกับบรรยากาศของร้านตอนนี้นะคะแล้วก็ใช่ก่อนกลับบ้านแล้ววิธีการเก็บโต๊ะนะคะเก็บแบบชาวจีน
ก่อนกลับบ้าน ใช่เก็บเลยเก็บเหมือนเขาโรงเตรียม
feel นั้นเซ่
feel นั้นคล้ายๆ
และใครที่ชอบบรรยากาศแบบ เขาเรียก Asian
Asian แบบ Asian จ๋าๆเลยนะแต่ว่าต้องบอกว่าเพลงที่เขาเปิดระหว่างคืนอ่ะไม่ได้ Asian จ๋าก็คือเป็นเพลงปกติเพลงฝรั่งเพลงไทย
ปกติ รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราเริ่มแบบกลุ่มพอเพลงมันมามันก็ได้
กึ่ม
feel อ่ะมันเหมือนอยู่จีนจริงๆอะเจ้
อะไรแบบนั้น
เอางี้เดี๋ยวรอบหน้าพาไปบาร์ลับอีกจะรับแค่ไหนถ้าจะรับแบบเนี่ยอยู่ในเนี้ยอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวดู
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย